สวัสดีครับท่านผู้ชม พระที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นพระรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ครับ นะฮะ เป็นพระ หลวงพ่อคูณ รุ่นเสาห้า คูณพันล้าน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด Wat Ban Rai อำเภอ Dan Khun Thot District Nakhon Ratchasima ด้านหน้า จะมีรูป หงส์ คู่กับมังกรนะครับ หงส์คู่กับมังกร นะครับ เดี๋ยวผมจะดูใกล้ๆนะครับ หงส์คู่กับมังกรนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมียันดวงนะครับ เขียนว่าตรงกลางดวงนี้เขียนว่าเสาห้านะครับ และด้านบนจะมีคำว่า Wat Ban Rai อำเภอ Dan Khun Thot ด้านล่าง นะครับจะมีคำว่าจังหวัด Nakhon Ratchasima นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ สวยสดงดงามมากนะครับ เหรียญนี้ ใช้ปรับภูมิทัศน์ หรือที่ เขาเรียกกันว่าฮวงจุ้ย ให้ดีนะครับ มีสง่าราศี รุ่งเรือง ไม่ตกต่ำ แล้วก็ มั่งมีสีสุขนะครับ หงส์คู่กับมังกรนะครับนะครับ ให้ดูกล่องด้านในนะครับ ด้านในจะมีคำว่าเสาร์๕ คูณพันล้าน หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ Wat Ban Rai แล้วก็มีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ หน้ากล่องสวยงามนะครับ แต่กล่องนี้ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับก็ สภาพ เริ่มชำรุดไปตามกาลกาลเวลานะครับ เหรียญรุ่นนี้ ปัจจุบัน เริ่มหายากเลยนะครับนะครับ เพราะว่า สร้างตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ปัจจุบันปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่า ก็ หลายปีอยู่นะครับนะครับ นะ แล้วก็ คนที่ปลุกเสกคนที่สร้างคือหลวงพ่อคูณ ท่านก็ได้ได้ได้มรณภาพไปแล้วนะครับ สมควรที่เราจะ เก็บรักษานะครับนะครับ นะครับ เพราะ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับนะครับ วันนี้ผมขอจบ การบรรยาย เรื่องหลวงพ่อคูณ รุ่น เสาร์๕ คูณพันล้าน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชม โชคดี เจริญในหน้าที่การงานและการประกอบอาชีพนะครับ ขอให้ไม่เจ็บไม่จน มีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ สวัสดีครับ